ด้านล่างนะครับของแผ่นวงจรนะครับ มีจุดหลวมไหมนะครับดำเนินการไปขาทรานซิสเตอร์เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ ต้องทาซิลิโคนใหม่ด้วยนะครับอันนี้คือสี ราคาเขาหรือเปล่าเนี่ย145 135อะไรเนี่ย135 145อะไรเขานะครับตอนนี้ก็เช็ดออกหน่อยก็ดีนะครับใช้ทินเนอร์เช็ดออก แล้วก็ติดด้วย แต่ทีนี้เราก็ทาซิลิโคนนั่นแหละนะครับ ซิลิโคนก็หมดสภาพแล้วนะครับ ก็บัดกรีย้ำทำความสะอาดออกก็จบนะครับในส่วนนี้ด้านนี้มันไม่ได้เสียด้วยการช็อตการอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า C มันเป็นแบบนี้แหละ นะครับแล้วก็ R นะฮะ R ก็แตกไปอย่างที่เพื่อนเห็นนะครับ R 10 โอห์มนะครับนี่ผมว่ามันเท่ไงเนี่ยเห็นไหม เท่มากเลยเนี่ย เว้ย <laughs> เห็นไหม เพื่อนคงเห็นบ่อยแล้วฮะ แบบนี้นะครับ ดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมบัดกรีอะไรพวกนี้เขาใช้เวลาหน่อยนะครับ ทีนี้นะ ตัวต้านทานนะครับ10โอห์มอะไรวะเนี่ย ตัวต้านทาน10โอห์มนะครับเพื่อนๆถ้าใส่ลงไปแบบนี้ ความร้อนจากด้านล่างนะครับก็จะเผาแผ่นปริ้นนะฮะถ้าใส่ลงไปแบบนี้เลยนะก็ได้อยู่นะครับความร้อนจะน้อยกว่าเอาด้านนี้ลงไปที่แผ่นปริ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรายกขึ้นหน่อยนึงนะครับยกให้สูงขึ้นหน่อยนึงเนี่ย ก็ดีนะครับความร้อนเขาจะได้ ไม่ลงไปที่ตรงนี้มากนักนะครับก็คือเรายกให้มันสูงขึ้นหน่อยนึง แล้วก็การยกเนี่ย ก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยก็ได้นะครับ หรือนะครับเราจะทำให้มันมีศิลป์ก็ได้ โดยการดัดขานะครับดัดขาอุปกรณ์ เดี๋ยวผมจะดัดให้ดูนะเดี๋ยวจะดัดให้ดู ทีนี้ดัดขานะครับดัดขาตัว R เห็นไหมนะครับดัดมาแบบนี้ นี่เอาลงมาอย่างนี้แหละได้ดัดโค้งงอมาแล้วก็มาอย่างนี้ เอ้า ดัดทำไมวิทย์แบบเนี้ย ศิลป์มีศิลป์ มีศิลป์ตรงไหนอ่ะอธิบายหน่อย นะครับได้ อธิบายได้ มันเป็นอย่างนี้ครับทำไมต้องดัดขาแบบนี้หนึ่งครับ เวลาเอาอุปกรณ์ตัว R นี้ลงไปนะฮะ ตัวนี้นะครับ มันจะเกิดเป็นช่องห่างเห็นไหม ความร้อนเนี่ยมันจะร้อนที่ตัว R ใช่ไหมล่ะ มันจะเกิดช่องห่างเพราะว่าตอนนี้มันก็จะมาชนอยู่กับแผ่นวงจรเนี่ยนะครับ นะ นะครับตรงนี้นะเขาจะมาชนอยู่กับแผงวงจรนะครับ แล้วทีนี้นะครับ หนึ่งละความร้อนนะครับสองนะครับความร้อนจากไอ้เจ้าตัว R นะครับ เพื่อนเห็นเป็นลวดแบบนี้นะลวดใบวาล์วลวดความร้อนนะครับความร้อนมันจะส่งผ่านจากตัว R เส้นลวดนี้นะครับนะแล้วก็ส่งมาที่ขานะครับ ความร้อนตรงนี้นะครับมันจะส่งผลให้ลายวงจรนี่ร้อนตะกั่วที่ลายวงจรนี่จะร้อนร้อนแล้วมันจะเกิดการละลายตัวต้านทานตัวนี้มันจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การที่เรางอขาแบบนี้ความร้อนมันมานี่เห็นไหมความร้อนมันส่งผ่านยากขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เกิดช่องว่าง เห็นไหม นะครับ ความร้อนมาที่ขาแล้วงอมานี่ปุ๊บกว่าจะมาตรงนี้ได้นะครับความร้อนจะส่งผ่านช้าหน่อย ความร้อนก็จะไม่มากนักนะครับก็เกิดการระบายความร้อนออกที่ตัวต้านทาน R ตัวนี้ เห็นไหมครับ หนึ่งมีศีล <laughs> โอ้มีศีลได้เยอะนี่ <laughs> นะเห็นไหมครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ นี่แหละเพื่อนเอ้ยทริคมันในงานอิเล็กทรอนิกส์มันมีมากมายหลายอย่างนะ รวมทั้งการมีศีลและการงอขาแบบนี้มีความหมาย <laughs> โอ้ย บางคนมาดูผมเนี่ยมึงจะมายากอะไรช่างวิทย์ไอ้ข้างเนี้ยเขามาซ่อมด้านขวาเสียงแตกหรือด้านซ้ายมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงแล้วมึงมาทำทำไม ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อลูกค้าไว้ใจให้ผมบริการแล้วเนี่ยผมจะต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ จิตวิญญาณมันเป็นจิตวิญญาณช่าง <laughs> เอาว่ากันไปนะครับไม่เพียงแต่ใส่ใจนะใส่จิตวิญญาณเข้าไปด้วยในการซ่อมพวกนี้งานที่ออกมามันจะได้มีคุณภาพ ถึงผมจะใส่ใจขนาดไหนสุดท้ายแล้วมันก็ยังพลาดอยู่ดีนะมันก็ยังมีพลาดอยู่ดีนะเพื่อน <laughs> สุดท้ายแล้ว เอาว่ากันไปแต่สุดท้ายให้น้อยหน่อยนะพูดถึงนะครับ เพราะว่าถ้ามันสุดท้ายท้ายสุดแล้วถ้ามันพลาดอยู่เราต้องเคลมงานนะพวกนี้เนี่ย ต้อง service รอบ2รอบ3อะไรพวกนี้ก็ไม่เอานะฮะ เลี้ยงไข้ก็ไม่ดีปล่อยไปนะไป แล้วก็ใส่เข้าไปเนาะ ใส่เข้าไปแล้วก็ดำเนินการบัดกรีให้มันเรียบร้อยนะพูดถึงเนาะ การไปนะครับนี่ บัดกรีแน่นแล้วนะครับเสริมเติมตะกั่วเข้าไปนะครับชื่อบอร์ดชื่อว่านี่เลยนะครับบอร์ดจารึกไว้สลักไว้พิมพ์ไว้ JK 071116 นี่แห่ ตัวหนังสือที่พออ่านได้มันไม่มีอีกแล้วไง <laughs> เดี๋ยวด้านบนเป็นแบบนี้ โอ้ด้านบนสวยงามกว่านะครับอ่านง่ายกว่านะนี่แบบนี้นะครับ นะครับอุปกรณ์ก็เป็นแบบนี้นะเพื่อน ดำเนินการไป สิ่งที่ใส่ในบอร์ดนี้นะครับซึ่งบอร์ดนี้เนี่ยดังดีปกติแหละนะ แต่ว่าเห็นตัว R มันแตกนั่นแหละเท่าที่เพื่อนเห็นนะครับแล้วก็การใส่แบบชาญฉลาดฉลาดมากเลยเนี่ยฉลาดมากเลย คักหลายว่าทำไมฉลาดแล้วดินี่ <laughs> ฉลาดแล้วป่ะฉลาดแล้ว ตอนนี้นะครับ104นะครับ นี่สีเขียวตัวเดิมสีแดงนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่าเดียวกันเลยนะครับทีนี้ก็ประกอบเข้าไปในซิงค์นะครับก็ล้างทำความสะอาดด้วยนะเอาดีๆกว่านี้หน่อยแล้วก็เช็ดนะครับประกอบเข้าไปในซิงค์ปัดฝุ่นทำความสะอาดตามลอม ลืบหิน ลืบหม้อแปลงไม่ใช่ลืบหิน นักไหลเอาปัดไปปัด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 ไป โอ้โหแปรงตัวนี้เหมือนทรงผมผมในนี่เลยนะฮะทรงผมช่างวิทย์เป็นแบบนี้แหละครับ แต่ยังไม่ขาวเหมือนเป็นแบบเนี้ยอยู่ใกล้ร้านตัดผมนะครับแต่ยังไม่ได้ตัด ตัดปีละครั้งนะสำหรับผม โอเคนะครับดำเนินการไปครับปัดฝุ่นทำความสะอาดอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวฝุ่นพวกนี้มันจะเข้าไปที่วอลลุ่ม เห็นฝุ่นก็ปัดปัดออกหน่อยแล้วกันนะครับ อาศัยว่าเคยทำงานทำความสะอาดมาก่อนนะก็เลย หลายๆประกอบเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้นะฮะเพื่อนๆต้องใส่ใจในส่วนนี้ด้วยนะครับเพราะว่า มัน เวลาลมมันพัดผ่านนะครับก็จะได้ระบายความร้อนได้ดีนะครับตรงนี้ ปัดฝุ่นออกนะทำความสะอาดนะครับ เนี่ยถ้ามันมาเจอฝุ่นเจออะไรพวกนี้การระบายความร้อนก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพเท่ากับว่ามันไม่มีฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ด้วยความคักนะครับด้วยความคัก จัดไปครับ ดำเนินการนะครับประกอบ channel ที่1เข้าไปนะครับ channel ที่2มันเสร็จไปแล้วนะครับนะ channel ที่1นะครับดำเนินการประกอบเข้าไปแล้วลองเครื่องก่อนเขาทำงานได้แล้วค่อยประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับ ได้แล้วนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ KPA นะครับ KA 4000 ใช้งานได้แล้วก็ไม่จวดไม่จาดแล้ว ก็ปรับดูอะไรต่างๆนะดู นะครับใช้งานได้แล้วล่ะ
จากอย่างที่กินกับเบาๆและ
เสียงไม่แตกแล้ว
ต่างก็มีจากวันที่กูหักเวลาไม่เป็นแต่งูเห่าเลยก็เป็นมาเป็นลากูบ้างกูข้ามเวลามันก็ผ่านไปจนเช้ามีได้จักไปจนก็ไปในกระเป๋าจะติดบอลได้สมาในแน่บ่มีดอกเล่าส่งมีในเพียงเราขาวแต่บ่ต้องในวันที่บ่มีหยังสักไอ้สาวเข้าไปเล่นน้ำตรงเอาที่ไกลสาวสาวเข้าไปเล่น
สวัสดีเรื่องทาจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
วันเป็นทะเลบ่มีปัญญาสิไปสู่เขา โอ้ยก็ต้นสั่นพุดดีก็มันเป็นลูก เขากินวิสกี้บ่กินเหล้าขาวโอ้ยเขาดีกว่า